สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ฮะเนื้อหาตอนนี้เป็นตอนพิเศษครับ เกี่ยวกับกล้องถ่ายรูป Canon rp และเลนส์ สามสิบห้ามม f หนึ่งจุดแปด is stm ของเวอร์ชัน rp กันครับผม เรามาดูในส่วนตรงนี้ที่มาให้ดูสำหรับวันนี้ครับ เป็นเรื่องของเสียงในส่วนของสิ่งที่เรียกว่า stepping motor ครับ ที่เราเรียกกันว่า stm นั่นแหละ ย่อมาจากคำว่า stepping motor ครับ เรามาดูในส่วนของตัวเลนส์ฮะเดี๋ยวเราจะไปฟังเสียงกันนะครับผมในส่วนของตัวเลนส์ฮะเขาก็จะบอกไว้เลยนะครับว่าตัวนี้เป็นเลนส์ของค่ายคือเป็นของ Canon นั่นแหละ Canon lens เป็นเลนส์เมาส์ rf ครับผมขนาด สามสิบห้ามม ครับผมขนาดเลนส์เนาะไม่ใช่ขนาดข้างหน้านะครับ ขนาดเอ่อ f กว้างสุดอยู่ที่ f หนึ่งจุดแปด แล้วก็เป็น Macro is stm ครับ Macro เนี่ยก็ไม่ค่อยได้มีประโยชน์เท่าไหร่หรอก แต่ก็ช่วยให้ถ่ายภาพคมชัดได้เพิ่มมากขึ้นครับ สาระของเราจะอยู่ในเรื่องเสียงของ stepping motor หรือความเป็น stm ของเขานั่นแหละครับ โดยปกติทั่วไปคนที่ชอบถ่ายวิดีโออย่างผมเนี่ยก็จะเลือกเลนส์ที่เป็น stm ครับ ไม่เลือกเลนส์ที่เป็น ยู เอส เอ็ม แต่ถามว่าเลนส์ตัวใหม่ๆที่เป็น ยู เอส เอ็ม ต่างๆ เลนส์ L ต่างๆ ถ่ายวิดีโอได้ไหม ถ่ายวิดีโอได้ฮะ สวยด้วยครับผม แต่ก็ยังเชียร์กันอยู่ว่า เอ๊ะ ไอ้เจ้าตัว stepping motor หรือ stm เนี่ยจะเหมาะกับการถ่ายวิดีโอมากกว่า ยู เอส เอ็ม ครับ จริงๆก็สามารถใช้กันได้หมดแหละ วันนี้ฮะเราก็เลยจะมาทำการทดสอบกันดูว่าเสียงของ stepping motor Canon rf สามสิบห้ามม เนี่ยมันมีเสียงอย่างไรบ้างครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องกันดูนะ จะให้คุณผู้ชมได้ฟังเสียงครับ เปิดเครื่องอ่ะเปิดเครื่องก่อนเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันดูนะครับผมอ้าวทีนี้ผมจะลองโฟกัสนะ ผมจะเงียบเสียงตัวเองนะ แล้วก็จะทำการโฟกัสครับระยะใกล้และระยะไกลให้คุณผู้ชมได้ฟังเสียงกันครับ และนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ คือเสียงของ stepping motor หรือมอเตอร์แบบ stm ของ Canon rf 35 ครับผม ถามว่าเสียงดังไหม หากว่าเป็นการถ่ายในที่ที่เงียบสนิทครับ ก็จะมีเสียงมอเตอร์เข้าไปอย่างแน่นอนครับผม แต่หากว่าถ่ายในที่ที่มีเสียงทั่วๆไปครับ เสียงในเวลากลางวันข้างถนนหรือว่าในสถานที่ต่างๆเนี่ย เสียงตัวนี้ก็จะเบากว่ามอเตอร์ชนิด ยู เอส เอ็ม ไปเยอะเลยละครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ไม่ได้บอกนะครับว่าเลนส์ที่เป็น ยู เอส เอ็ม หรือว่าเลนส์ทั่วๆไปอีกชนิดหนึ่งของ Canon น่ะถ่ายวีดีโอไม่ได้ ย้ำอีกครั้งนะครับว่าถ่ายได้เหมือนกันครับ เพียงแต่เจ้า stepping motor ตัวเนี้ยเขาก็จะเคลมมาบอกเฮ้ยเสียงมันเบาลงนะ มันสามารถจะถ่ายวีดีโอได้เหมาะสมกว่าเท่านั้นครับ แต่เอาจริงๆนะ แบบไหนก็ถ่ายได้เหมือนกันนั่นแหละครับ หลายๆคนก็สงสัยว่าเฮ้ยเสียงมันเป็นยังไงบ้างเวลา auto focus เวลามอเตอร์ทำงานก็ฟังอย่างที่ได้ยินกันเมื่อสักครู่นี้ละครับ และสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตาม Zad Channel ครับ สวัสดีครับ